สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Normoyanawet จะมาเล่าสู่กันฟังเกี่ยวกับตำนานพระภูมิเจ้าที่นะคะ สำหรับความเชื่อเรื่องพระภูมิเจ้าที่ในสังคมไทยนั้นมีมานานแล้ว มีการกราบไหว้บูชากันในแต่ละบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลของผู้ที่อยู่อาศัย เพราะเชื่อกันว่าเจ้าที่นั้นจะดูแลรักษาคนในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข การตั้งศาลพระภูมินั้นไม่ใช่ว่านึกจะตั้งตรงไหนก็ทำได้ตามอำเภอใจนะคะก่อนตั้งศาลพระภูมิจะต้องเชิญหมอตั้งศาลไปดูสถานที่เสียก่อน ว่าสถานที่สะอาดมีอะไรกีดขวางหรือเปล่า ต้องไม่ให้อยู่ใกล้ห้องน้ำจนเกินไป และต้องไม่หันหน้าศาลไปทางห้องส้วมหรือห้องน้ำ การตั้งศาลต้องห่างออกมาจากตัวบ้านพอสมควรจะเป็นการดีนะคะ ศาลพระภูมิต้องตั้งบนพื้นดินค่ะ ห้ามขึ้นบนบ้านหรือบนตึกเป็นอันขาด ศาลพระภูมิจะมีเสาต้นเดียวถ้าเป็นศาลเจ้าที่จะมีเสา4ต้น การหันหน้าศาลพระภูมิจะหันหน้าได้3ทิศเท่านั้นนะคะ ก็คือทิศตะวันออก ทิศเหนือ และทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ในตัวศาลพระภูมิเองต้องมีพี่เลี้ยงหรือคนรับใช้พระภูมิ3คนนะคะ โดยมีชื่อว่านายหลวง นายขุน นายหมื่น บางตำราก็ว่าให้มี4คนก็คือนายทิศ นายจัน นายมั่น นายคง การถวายเครื่องสังเวยก็จะต้องออกชื่อพี่เลี้ยงทั้ง3หรือ4คนนี้ ให้จัดการนำข้าวของถวายพระภูมิเป็นการส่วนตัวด้วย เช่นเดียวกับการที่เด็กวัดคอยจัดอาหารไปประเคนพระฉันใดก็ฉันนั้น การยกศาลพระภูมิและการเลือกทำเลที่ตั้ง ส่วนใหญ่นิยมตั้งไว้ริมรั้วบ้าน เพื่อที่พระภูมิจะได้มองเห็นศัตรูหรือภัยอันตรายต่างๆได้สะดวก ส่วนสีของพระภูมิจริงๆจะใช้สีอะไรก็ได้ค่ะ แต่บางคนนิยมใช้สีตามวันเกิดของตนเอง สำหรับข้อควรรู้ต่างๆเกี่ยวกับพระภูมินะคะ ข้อที่1เลยก็คือตัวศาลเมื่อฝังดินแล้ว ควรให้เหลือความสูงเพียงตาหรือเกินกว่านั้น ตัวศาลมีขนาดพอเหมาะเป็นไม้หรือปูนก็ได้ และควรมีบริวารของพระภูมิด้วย เช่น ช้างปั้น ม้าปั้น ข้อ2 รูปปั้นองค์พระภูมิ มือขวาถือพระขรรค์ มือซ้ายถือสมุด หรือถุงเงินถุงทอง รวมทั้งเครื่องประกอบประจำศาลได้แก่เจวิต คือองค์พระภูมิ ของใช้อื่นๆ เช่น ดอกไม้ เชิงเทียน กระถางธูป ผ้าเหลือง สำหรับใช้ผูกเจวิต1ผืนนะคะ แล้วก็ผ้าพันศาล1ผืน ตุ๊กตาชาย1คู่ ตุ๊กตาหญิง1คู่ช้างและม้าอย่างละ1คู่ และตัวละครนางรำ2โรง ข้อ 3 เมื่อทำพิธียกศาลห้ามมิให้เงาทับศาลพระภูมิ หรือเงาพระภูมิทับบ้าน ข้อที่ 4 ห้ามมิให้หันหน้าเจวิตตรงช่องเข้าประตูบ้าน เพื่อไม่ให้คนในบ้านเดินเข้าออกในทิศทางที่เหมือนเหยียบทิศที่พระภูมินอน ตามตำราโบราณนั้นการถวายเครื่องสังเวยสักการะแก่พระภูมิ จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปแต่ละเดือนไม่เหมือนกันดังนี้นะคะ เดือน 5 และเดือน 6 เจ้ากรุงพาลี ราชบิดาขององค์พระภูมิ ท่านได้จำแลงเพศเป็นยักษ์ มีความดุร้าย การจัดเครื่องสักการะในเดือนนี้ก็จะต้องมีกุ้งพร่าปลายำ เนื้อย่างหรือหมูย่าง ขอให้เป็นของสดของคาวจะเป็นที่พอใจแก่ท่านมาก หากตั้งศาลตอนนี้ก็ให้สูงเท่าปาก ใช้ผ้าแดงปู มีเหล้ายาสารพัด เทียนขาว9เล่ม และเครื่องสังเวยอื่นๆ ส่วนเดือน 7 และเดือน 8 เจ้ากรุงพาลีกลายเพศเป็นพราหมณ์ สวยสดงดงาม งดเนื้อสัตว์และของคาวสารพัด ใช้ผ้าขาวปู เครื่องสังเวยมังสวิรัติ เดือน 9 และเดือน 10 เจ้ากรุงพาลีกลายเพศเป็นราชสีห์ชอบของสดของคาว ใช้ผ้าเหลืองปูศาลจะเกิดลาภผลเหลือประมาณ ตามความต้องการทุกอย่าง เดือน 11 และเดือน 12 เจ้ากรุงพาลีกลายเพศเป็นช้าง ต้องมีหญ้าแพรก หญ้าป้อง อย่างละ 7 ใช้ผ้าดำปู จะเกิดลาภผลสวัสดีห้ามของคาวค่ะ เดือนอ้ายและเดือนยี่ เจ้ากรุงพาลีกลายเพศเป็นนาคราช ของคาวทั้งหลายให้นำมาถวาย เดือน 3 และเดือน 4 เจ้ากรุงพาลีกลายเพศเป็นครุฑ ของสดของคาว กุ้งพร่าปลายำ เป็นสิ่งบันดาลโชคลาภ โทษภัยจะหนีห่างมีแต่ความสุขสำราญ ในการจัดเครื่องสักการะนี้ก็จะทำให้ถูกต้องตามประสงค์ จึงจะเกิดลาภผลดลช่วย ให้ผลจากภัยพิบัติทั้งหลายมีแต่โชคลาภนานาประการ ตำนานพระภูมิเจ้าที่มีหลากหลายเรื่องเล่ามาก แอดมินจะขอยกตัวอย่างมาหนึ่งเรื่องนะคะ เป็นความเชื่อทางคติพราหมณ์ เรื่องมีอยู่ว่าท้าวทศราชที่เป็นผู้ปกครองกรุงพาลีนั้น ท่านมีลูกๆด้วยกันทั้งหมด 9 คน ท่านเป็นกษัตริย์ที่ชอบกดขี่ข่มเหงราษฎร อีกทั้งยังอบรมลูกๆให้เอาเยี่ยงอย่างตน เมื่อเป็นเช่นนี้ พระศิวะที่เฝ้าดูเหตุการณ์มาโดยตลอดจึงส่งพระนารายณ์ให้ลงมาจัดการ พระนารายณ์จึงลงมาเกิดเป็นมนุษย์ และเติบโตขึ้นมาเป็นพราหมณ์น้อยที่มีวิชาความรู้แก่กล้าเกินอายุ ความเก่งกาจของพราหมณ์น้อยเกิดไปเข้าตากรรมการก็คือท้าวทศราชเข้า จึงออกปากอุปถัมภ์ค้ำชู พระนารายณ์ในร่างพราหมณ์น้อยจึงขอเพียงที่ดิน3 ก้าว และให้ท้าวทศราชหลั่งน้ำอุทกธาราด้วย แต่พระศุกร์ซึ่งเป็นอาจารย์ของท้าวทศราชล่วงรู้แผนการของพระนารายณ์เลยอุดรูน้ำนั้นไว้ พระนารายณ์จึงใช้หญ้าคาแยงที่ตาพระศุกร์จนรูน้ำทะลัก จากนั้นแปลงกายให้ใหญ่โต แล้วสำแดงเดช 939 กินพื้นที่กรุงพาลีทั้งหมด ท้าวทศราชเลยได้สำนึกผิด พาลูกๆไปเข้าเฝ้าพระนารายณ์เพื่อขออภัยโทษ พระนารายณ์จึงรับสั่งให้กลับตนเป็นคนดี และย้ายไปอยู่ที่ที่อยู่ในศาลเล็กๆ บนเสาไม้ไม่ให้สุขสบายเช่นแต่ก่อน นอกจากนี้ยังให้ลูกๆทั้ง9คนของท้าวทศราชกลับตัวด้วย และทำหน้าที่ดูแลสถานที่ต่างๆ เป็นการไถ่โทษดังต่อไปนี้ 1 คือพระชัยมงคล มีหน้าที่คุ้มครองดูแลบ้านเรือน รวมถึงร้านรวงต่างๆ ซึ่งท่านก็คือพระภูมิเจ้าที่ที่ช่วยดูแลบ้านของเรานั่นเอง องค์ที่2 พระนาคราช มีหน้าที่คุ้มครอง หอรบ ประตูเมือง ป้อม ค่าย และบันได องค์ที่3 พระคนทัน มีหน้าที่คุ้มครองดูแลเรือนหอ พิธีแต่งงาน และสถานบันเทิง องค์ที่4 คือ พระเทเพน มีหน้าที่คุ้มครองดูแลคอกสัตว์หรือฟาร์มต่างๆ องค์ที่5 พระชัยศพ มีหน้าที่คุ้มครองดูแลยุ้งฉาง เสบียง และคลังทั่วไป องค์ที่6 พระธรรมโหรา มีหน้าที่คุ้มครองดูแลโรงนาและเรือกสวน องค์ที่ 7 พระวยทัต มีหน้าที่คุ้มครองดูแลปูชนียสถานและวัดวาอารามต่างๆ องค์ที่ 8 พระธรรมิกราช มีหน้าที่คุ้มครองดูแลพืชพันธุ์ธัญญาหารและกิจต่างๆ องค์ที่ 9 พระธาตุธารา มีหน้าที่คุ้มครองดูแลห้วยหนองคลองบึง หรือที่ที่มีน้ำต่างๆ ใครใคร่บูชาเพื่อการใดก็ให้เลือกบูชาตามความเหมาะสมของสถานที่ที่ต้องการให้พระภูมิช่วยคุ้มครอง ถ้าเพื่อนๆชอบตำนานเรื่องเล่าต่างๆ อย่าลืมกดติดตามช่อง Normoyanawet ไว้นะคะ เราจะนำตำนานเรื่องเล่าโบราณโบราณ ความเชื่อ จะนำมาเล่าให้ฟังในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ